วันพุธที่ ยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบ นาฬิกา มีการประชุมคณะกรรมาธิการวิสามัญกิจการวุฒิสภา ครั้งที่ สามทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ห้องประชุมหมายเลข สี่ศูนย์หก สี่ศูนย์เจ็ด ชั้น สี่ อาคารรัฐสภา ฝั่งวุฒิสภา โดยมีนายมงคล สุรสัจจะ ประธานวุฒิสภา เป็นประธานการประชุม โดยสรุปผลการประชุมและมติสำคัญได้ดังนี้ หนึ่ง โครงการสัมมนาสมาชิกวุฒิสภา ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ระหว่างวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบ ถึงวันศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สอง โครงการเสริมสร้างองค์ความรู้ให้แก่สมาชิกวุฒิสภา เรื่อง การยื่นแบบภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา โดยกรมสรรพากร สาม ร่างพระราชบัญญัติที่สภาผู้แทนราษฎร ลงมติเห็นชอบในวาระที่ สาม ตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยสามสิบหก จำนวน หนึ่ง ฉบับ คือร่างพระราชบัญญัติภาษีสรรพสามิต ฉบับที่ พศ สี่ การพิจารณาศึกษาร่างพระราชบัญญัติที่สภาผู้แทนราษฎร มีมติรับหลักการในวาระที่หนึ่งแล้ว ตามข้อบังคับ ข้อ หนึ่งร้อยสิบเก้า คือร่างพระราชบัญญัติล้มละลาย ฉบับที่ พศ จำนวน สาม ฉบับ ห้า เตรียมการประชุมร่วมกันของรัฐสภา ในวันพฤหัสบดีที่ สิบสาม ถึงวันศุกร์ที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อพิจารณาร่างรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย แก้ไขเพิ่มเติม ฉบับที่พุทธศักราช หก ข้อหารือเกี่ยวกับการปรับปรุงบัตรประจำตัวเจ้าหน้าที่ของรัฐที่ออกให้แก่สมาชิกวุฒิสภา เจ็ด การบริจาคเงินเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราช
ในสัปดาห์หน้ามีประชุมทั้ง